สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาอยู่กับคนแพ้ครับ แพ้แบบกับแบบหลายคนอาจจะรู้จักกันนะครับเสี่ยรอน เพิ่งไปแพ้มามือสองมือ รถสิบล้อคุยนะคุยนะว่าที่หนึ่งที่หนึ่งที่เด็ดบ่สมราคาคุย แพ้ว่าเอาตรงๆ
ไม่ได้แข้งรถอันนี้
เฮ้ย
เลยรถผิดพลาดนิดนึง
คุณจะมาว่าบ่ได้แข่งบ่ได้เด้คำว่าไม่ได้แข่งคือเราไม่เอาไปตราบใดที่ลงสนามแล้ว ถึงวันแล้วไปถึงสนามแล้วรถคุณวิ่งไม่ได้ หรือวิ่งได้ พังไม่พัง ก็คือแพ้ได้คันแล่นบ่ได้ เฮ้ยยอมยอมรับดิยอมรับดิยอมรับยอมรับบ่
ฮะ
ยอมรับบ่แพ้ต้องยอมรับ
แพ้เนาะ
แพ้แบบใดแพ้แบบใด
ฮะแพ้แบบเท่เท่มาก
คนแพ้ไม่ได้เท่นะครับ
ว่าจะจะเคยเห็นว่าแพ้ปุ๊บ
<laughs> สายขั้นใดมามาเบิงมาเบิง
ว่า แพ้ปุ๊บเคยเห็นแบบเหมือน
โดนโดนไปเท่าไหร่โดนโดนไปเท่าไหร่
จะบอกมันอันนี้เขาว่าเขาว่าผมมากายแข้งมากายแข้งเงี้ย
ละ
โล
หลาย
คาเดิมพันกับเสียตังค์
ไอ้เพจนี่ไอ้รถคันนี้ว่าที่ว่าไอ้เฮียขับรถเอาไปลงอ่ะไปเบิ้ลในไอ้ปตทน่ะในปั๊ม
พุ่นพุ่นขั้นพุ่นเอาพุ่นนี่ขั้นนี้
ในปั๊มอ๋อ
นี่ขั้นนี้
คันนี้ใช่ไหมที่ที่แพ้มาคันนี้ใช่ไหมมันมันคันนี้ว่าที่แพ้มา นั่นวะ แพ้อีหลีมันบ่นี่
แพ้แพ้กันนะครับยอมรับกันเลย
ครับ
แพ้ดิเบ้ากันคนนี้บอกว่าเจ็บใจทดไอได้
คำว่าแพ้เบาเบาค่อยๆเจ็บโอ้โหอันอันนี้คือเขาแข่งในรุ่นไหน
สิบโลเพียน
สิบล้อโอเพ่นคือ
ครับผม
ทำอะไรมาก็ได้
ทำอะไรมันก็ได้ใช่
กติกากติกามีอย่างไง
ห้ามเลื่อนเครื่องมาหลัง
อ่า
แล้วก็เป็นรถสิบล้อดำได้
มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆอ๋อตรงนี้ดำ
เบิ้งเบิ้ง
น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเขากำหนดบ่
เบิ้ง น้ำหนักต้องให้เท่ากันครับ
ยางเนี่ย
ยางใส่เป็นนี่แหละครับ
อ๋อก็คือยางใช้งานทั่วไป
ครับ
เออวะ
ห้ามเลื่อนเครื่องแต่แต่สิบล้อปกติบ่เลื่อนเครื่องไม่ได้ยุ่งสีได้สิบเลื่อน
มันคือกระบะบ่ทบผมทบโบ จำกัดบ่
บอครับ
เออเครื่อง
ยิงเนี่ยตัดได้นะนั่นน่ะ
อ๋อเครื่องเครื่องไม่ได้ยุ่งสิ
อ๋อ
เออเครื่องมันคือยุงสิปกติเครื่องมันต้องอยู่ไต่ไต่คนนั่งกันเนาะ
อ้าว ก็คอยมึนนะคอยเฮ็ดได้
อู้แต่กล้องไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยไม่คือใกล้เลยแต่กล้องอ่ะ
ของใจเหรอของใจเหรอเนี่ยเนี่ยมันแบบความคิดของผมเลยเนี่ย
เออ อ่า
เครื่องห้ามเลื่อน จะงงป่ะ
อ่าแต่ว่าเลื่อนหน้าไปเพื่ออย่าง
งงป่ะ ก็เลื่อนหนาไปถ้าถ้าถ้ามันนี้บอมันเทมันสอบงานนะแบบผมอ่ะ
อ๋อมัน service ง่าย
ใช่ครับ
มันไม่ได้แรงขึ้นหรอกการแรงขึ้นมันมันต้องย่นแน่มันต้องย่นแม่นบ่
ย่นยังไง
ก็คือ ย่นเครื่องเข้ามาถอยเครื่อง
แม่นบ่เกี่ยวเล่นบ่เกี่ยวเล่นบ่แม่นบ่
อ่าระยะสั้นมันสีแห้งขึ้นเด้ คือกระบะไงกระบะเขากับเขากับขยับ
อ๋อ
ขยับเผา ถอยเครื่องมันก็จะสั่นลงมอไซค์คือกันเขาก็ตัดโซ่
แม่นบ่ อ๋อ ได้ความรู้นะครับถ้ามันอยู่ใกล้กันมันแรง
คอยกับบ่รู้เด้คอยคอยเห็นเขาเฮ็ดมาคอยกับบ่รู้
โอ้ขอมาแล้ว อันเนี้ยรถผมไม่ได้โม้นะขอโม้นิดนึงเลย
บ่ได้โมอ่าอ่าคุณคุณคุยเลยคุณคุย
รถไม่ได้สอบยังเลย ล่องล่องแท็กแรกอะเบิร์นยางไม่ได้เบิร์นชูดอกก็เจอ
เออ อ่า
สิบเอ็ดห้าโคตรดีใจ
สิบเอ็ดหาเท่าไหร่กี่กี่เมตร
สองร้อยเมตรครับแต่ว่าเกียร์เกียร์สุดท้ายเบาพร้อมเนี่ย
สองร้อยเมตร เห็นบ่
ปล่อยไหลเขา
แต่ว่าแพ้ก็คือแพ้แล้วเนาะเอาช่วงล่างคือว่าเฮ็ด คันไฮไฟให้เราลิกจูนเนี่ย ถ้าพี่ไฟได้จูนนี่ไม่มีแพ้คอยบอกเลย
ไอ้ไปคอยกินหอเจ้ามาไปนะ
เออ หลายคนอาจจะว่าท่านเบิ่งคลิปเนาะไปหาเบิ่งเอาครับเสี่ยรอน เสี่ยรอนสระแก้ว
สะเทือนมากเลย
รอนรอนอะไร นะเนาะ
ร้อน
คล้ายคล้ายอะไรมันว่าย่ำมันว่ารถผีทั้งนั้นอยู่นี่แม่เนาะ
ชอบ ว้าย
หยอก
นี่นี่ช่วงล่างครับช่วงล่างทำทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
ไหน โอ้เนี่ยมันกับคล้ายๆไอ้อาร์มไงกะระยะบ่ให้มันมันถอยหลาย
แม่น เริ่มแรกผมสิมาให้มันอยู่สี่ได้ผมไม่ได้อยู่บ้านเขาเฮ็ดผิดพลาดกินมันจะเออาร์มเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวแก่อยู่
เบาเลย เป็นโค้งไก่เลย การทรงกันซี่นี่เบาเบิดเลย
แม่
การทรงกันซี่จ่อเบิดไล่เบา
นี่ก็ตัดตาเต้เลย
กติกาก็คือมีดำดำได้
ใช่ครับจำได้
อืม
แต่มันเหมือนรถในฝันครับแบบ มันมันขั้นเหนียวผมเก็บเศษเหล็กอยู่บ้านเลยมาเฮ็ดเลย
ในฝันเราก็หวังว่าชนะแหละแต่มันแพ้แล้วทำยังไงอ่ะ
แต่มันได้ลุ้นมากเลยนะถ้าเครื่องไม่พังเนี่ยโอ้โห
เหรอ เป็นไอ เอฟ ซี หลาย
ครับ
เสียรอด
คนขอถ่ายรูปครับเลย
ตอนไหนคุณจะยอมรับว่าคุณแพ้ ยอมยอมบ่ยอม
ยอมตัว
เออบ่ยอมบ่ได้แล้วบ่ยอมเขาแค่ได้กินเงินไปติแม่นบ่อ่าอ่ากเสียเงินก็แสดงว่าแพ้
ยอม ว่าจะ
เพิ่งเพิ่งมาฮอดบ้านแม่นบ่แข่งอยู่สนามได้กว่าไอ้
เพิ่งมาหอดบ้านครับมือขึ้นแม่ลานเขาเราเก๊คอยแลนไปอุ้มเล็กเลย
แข่งแข่งอยู่สนามใด
สนาม จองงอครับ
จงเงาะชลบุรี
ดูแลดีมาก
ชลบุรี
แม่นครับมือบ้านผมโพดมา
มันมีมันมีรายการใดอีกวะเนี่ยครับ
รายการเนี่ย
รายการแข่งนี่อีกวะ
เร็วๆนี่เขาจะมีเอบีเอเอหน้าบินเดียวไปแก้มือครับ
โอ้โหบ้านเฮาก็ธรรมดาเนาะป้าป้าเขาห่ม
อันนี้ภาคอีสานครับรถภาคอีสาน
บะโอ้บ้านเฮาบ่บ่ธรรมดาเลย
นะครับ ภาคตะวันออกแม่น
แต่ก่อนก็คือมีมอไซค์
แม่นครับ
อัปเกรดมามีกระบะตอนนี้สิบล้อคือต่างประเทศแล้ว
แม่นแต่นี่มันขั้นนี้มันหัวคิดมันดีอ่ะผมผมต่อหนามั้งไงเอาเอาหัวเกียงใหญ่มาหนา
บ่โอ้โหอยู่นี้ก็คืออู่ต่อรถอู่เฮ็ดรถเฮ็ดหยัง
ครับ
โอ้สมพ่อไปคุยให้เขาเนาะคุยบ่ออกแล้วบาดนี้ คนแพ้แพ้ก็คือแพ้ไม่มีข้อแก้ตัวมีแต่เอาใหม่ เนาะเป็นกำลังใจให้คนแพ้
แม่นครับ เพื่อนวินเลยแล้วแต่เพื่อนวินเลย
เป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ
บ่ ทำ เห็นรถมันมันซอยกันหลายคนมันเบิดเบิดบ่หลายครับ
บอก
คันเห็นคนเดียวเบิดหลายนะ
อ๋อออกกัน
แม้นผมแบบโค้งเข็นเนี่ยมันแล้วมันก็เอาเครื่องเกียร์แบบมีคนซอยปั๊มซอยนั้นซอยนี่แบบ
อืมอืมอืม
ดีครับดี
อ่ะจังได้แพ้ก็คือแพ้เนาะเฮาก็ต้องทำใจเอาไหมถ้าเฮาบ่แพ้เฮาสิบ่ฮู้จักคำว่าชนะ
ครับ แมนครับ
เฮาต้องเฮาต้องแบบพัฒนาเจ้าของ
โอ้แบบ รถไปเหยียบแท็กเนี่ยก็
ใช่สุดยอดแล้ว
เห็นผมเห็นเวลาที่มาล่องเลยก็โอ้โคตรดีใจเลย
อืม อาจจะ
งงเลย
รถเราอาจจะว่าแห้งจริงแต่ว่าพอลงแล้ว ดวงเฮาบ่มีก็คือเก่าเด้
แมนคนบ่มีดวงครับ
ใช่ ดวงการพนันบ่มี มันเฮ็ดขึ้นแต่กำหืม
<laughs> ก่อยมักเฮีย
เฮ้ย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 เอาพี่น้องยังไงก็เป็นกำลังใจคนแพ้เดี๋ยวไปหาเบิ่งคลิปเอาเด้อครับในต่อต่อในเพจในเต็มเลยเนี่ยผมเห็นไลน์นี่ เสียรอนเนี่ยไล่นาวินเนี่ยเนี่ยนาวินเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเจอกันอีกเจอแก้มือวะ
วินจะไปแก้ครับแต่รอนยอมแพ้แล้ว
อ๋อ มีคนอยากแก้มือนั่นแหละไปปากดีใช่เขาไลน์อ่ะตามนี้ละพี่น้องด่ามันโหลดครับ
<laughs>